อ่ะ <coughs> โอเค ก็สวัสดีครับพบกับผมเอ็มในช่อง MHUb กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ในเกม RO และ Origin เช่นเคยนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นตัวละครนี้ เพื่อนๆอาจจะว่าไอช่องนี้ทำอะไรอีกแล้ว จริงๆแล้วผมเคยพูดไว้หลายคลิปแล้วครับว่าผมใจจริงกับผมอยากเล่นไนท์นะฮะ <coughs> ไนท์สายขี้เนาะ ซึ่ง ตอนแรกกะว่าเวล20จะย้ายมา เอ้ยไม่ใช่เวล20เวล70นะครับ จะย้ายมาเล่นไนท์คีนะครับ แต่กลายเป็นว่าถ้าเกิดผมย้ายจากแอดสองมีดสองมือใช่ไหม มันจะไม่สามารถย้ายตีการตีบวกอุปกรณ์ได้นะครับ เพราะว่าดาบที่ถือจะต้องเป็นดาบมุรมาสะ ซึ่งเป็นดาบสองมือนะครับ และมีดที่ผมใช้เป็นมีดสองข้างเวลามันก็เป็นมันนับเป็นว่าเป็นมีดมือเดียวใช่ไหม <coughs> ซึ่งมันไม่สามารถ โอนย้ายมาได้นะครับ ไม่สามารถโอนไอการตีบวกมาได้เนาะ ซึ่งทำให้ผมคิดว่า ผมอยากเล่น อันนี้ผมพูดตรงผมอยากเล่นมานานแล้วครับ ไนคีเนี่ยก็เลยกะว่า จะเล่นนะฮะสัก อีกหนึ่งอาชีพแล้วกันที่อยากจะเล่นนะจริงๆจังๆนะ ก็เลยกลายว่าอ่ะ ว่าจะสร้างในเซิร์ฟ เซิร์ฟหลักที่เล่นอยู่ ก็คือพายอน6นะฮะที่เล่นอยู่นี่ครับ กลายเป็นว่ามันเซิร์ฟมันก็เขาเรียกว่าไงอะเซิร์ฟมันไปไกลแล้วครับ ก็เลยหนีมา เล่น สร้างที่เซิร์ฟใหม่นะครับ เซิร์ฟใหม่ล่าสุดเลยนะ เซิร์ฟอะไรละวะออกอะไรสักอย่างนี่แหละ เซิร์ฟ4อ่ะ หนีมาสร้างนะฮะ ก็กะว่าจะเล่นเรื่อยๆนะผมใช้คำว่าเล่นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อาจ จะไม่ได้อัดคลิปในช่วงบางอย่างนะครับ ที่มันแบบต้องอัดทุกวันอะไรเงี้ย ผม <laughs> มันก็ quest มันก็มันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเวล30ผมก็ไม่ทำ quest แล้วเวล30ผมก็จะปล่อยเวลฟาร์มไปเรื่อยครับ ซึ่งตอนนี้เวล สูงสุดอยู่ประมาณเวล47นะที่ผมเห็นนี่ครับ ยังไม่50เลยนะครับ หลายๆคนเนาะ ประมาณ47นี่แหละนะครับ ของก็ยังมีแจกอยู่นะครับโอเค ของก็ยังมีแจกอยู่ที่เป็นประดับหลังแล้วก็หัวหมวกนะครับ <coughs> ก็ว่าจะเล่น Knight นะครับจะเล่นเป็น Knight นะครับ ก็กะว่าจะเล่นไปเรื่อยจนเวล70นะฮะ เวล70ลองดูกันดูนะครับว่า ไอสิ่งที่ผมทำพลาดไปในเซิร์ฟไอในตัวหลักอ่ะ มันพอถ้าเกิดเราเอาลองมาปรับใช้ในตัวเนี้ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่เล่นตัวหลักนะครับ ตัวหลักก็เล่นปกตินะครับ แค่ตัวนี้ อาจจะเล่นไปด้วยแล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะครับ ตัวหลักนี้ไม่ได้รีวิวเลยครับ เพราะว่า ผมเล่นมั่วมากเลยตัวหลักผมพูดตรงๆนะครับ ตัวหลักเล่นอย่างมั่วเลยนะครับ ก็ อาจารย์ YouTube เยอะเกินนะฮะ <laughs> ปรับตามคนนั้นปรับตามคนนี้สรุปแล้ว มั่วไปหมดนะฮะ <coughs> ก็ไม่ได้ไปโทษคนอื่นเขาหรอกครับ ก็โทษตัวเองนะครับ ที่ตัวเองไม่ได้ศึกษาตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่เริ่มเล่นเนาะ โอเค ก็อาชีพที่จะเริ่มเล่นนะครับเลือกเล่นก็คืออาชีพ Swordsman นะครับ ก็ ใครจะเป็นไนท์ก็ต้องมาจาก Swordsman ก่อนเนาะ ก็จะเริ่มเล่นจากไหนไปเลยนะครับ ตามจริงก็สามารถไปเล่นเป็นพ่อค้าก่อนก็ได้ หรือว่าเป็น อะไรก็ได้ที่ถือดาบ2มือนะครับ เป็นอาวุธ2มือนะครับ แต่ ผมรู้สึกว่า ถ้าอยากจะเล่นในแต่แรกเราต้อง ศึกษาตั้งแต่คาดแรกอะไรเงี้ยว่ากันไปนะครับ <coughs> ก็ quest ทุกอย่างมันก็จะเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันนะผมก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายอาจจะไม่ได้อัดคลิปให้ดูหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ก็เหมือนมานั่งบ่นเฉยๆนะ <laughs> มานั่งพูดความหลังนะครับว่าอยากจะเล่นไนท์คีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ แต่พอผมไปอ่านในกลุ่มใช่ป่ะกลุ่มในกลุ่มเขาก็จะแบบโอ้ยใครจะเล่นไนท์คีคิดให้ดีนะอะไรแบบเนี้ยก็เลยหลายๆคนก็จะพูดนะ ว่าจะไปตามสตรีมเมอร์เยอะเงี้ยบางคนสตรีมเมอร์มันเติมหมดเป็นแสนอะไรเงี้ย ดู damage คีอะไรแบบนี้ครับผมก็เชื่ออย่างหนึ่งนะเชื่ออย่างหนึ่งนะว่ามันต้องเติมจริงๆเลยแต่ผมก็คิดว่าสายที่มันเติมน้อยอ่ะผมพูดกับตัวเองเลยแล้วกันนะครับ ว่าผมเป็นสายเติมน้อยแล้วกันนะครับ ไม่ได้บอกมองตัวเองว่าเป็นสายฟรีนะ ก็ ใช้คำพูดกับตัวเองว่าเป็นสายเติมน้อยแล้วกันนะครับ ก็สายเติมนั่นแหละอะถ้าเกิดให้พูดกันตรงๆก็คือสายเติมนั่นแหละจบนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ ก็ลองดูฮะว่ามันจะไป รอดหรือว่ามันจะร่วงนะครับสำหรับตัวไนท์ตัวนี้นะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู เดี๋ยวผมจะมา อัปเดตไปเรื่อยกันนะครับ เหมือนคลิปที่ผมทำเลยนะครับ จะอัปเดตตัวละครไปเรื่อย เดี๋ยว เวล 20 แล้วเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมผ่าน quest นี้ก่อนมันแป๊บนึงนะครับ quest มันก็ไม่ยากนะครับ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บ ผมน่าจะเล่นเป็น Knight น่าจะเล่นเป็น Swordsman ใช้ดาบ20,000ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ถ้าเวลาตีบวกเงี้ยมันจะได้โอนไปได้นะ จะได้โอนกันตีบวกไปได้นะครับ ผมเคยแล้วบวกดาบมือเดียวแล้วจะไปย้ายไปสองมือกลายเป็นว่ามันบวกมันย้ายไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันแยกกันระหว่าง1มือกับ2มือ โอเค ก็เปลี่ยนเป็นคลาส Swordsman นะครับ ตามสมใจหมายนะครับ นี่ Swordman นะฮะ Swordman นะครับ โอเคนะครับ ผมลืมเอาอันนี้ออก ติ๊กอันนี้ออก โอเค ลืมติ๊กออกแต่แรกนะครับ ผมก็จะอัพเป็น นี่ก่อนเลยครับ บาร์นะครับ ผมจะเล่นเป็นสาย AGI นี่กัน strength up ไปแล้วก็ช่างมันไหมครับไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปรีเอานะครับถ้าเกิดค่า status อะไรไม่พอนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดคลิปไปเลยนะครับเดี๋ยวไปเจออีกทีตอนเวล20แล้วก็เวล30แล้วก็เวล40ตอนเปลี่ยนเป็น job Knight เลยนะ โอเคขออนุญาตตัดเลยครับ อ่ะ <coughs> โอเคครับตอนนี้ก็เวล20 20 21นี่แหละแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูให้แป๊บนึง ประมาณ20 20พอดีนะครับ ก็มาลง quest ไดอารี่นะครับ <coughs> ก็หาตีค่อนข้างยากครับ <laughs> มาตามหลังเขาต้องค่อนข้างหาตียากนะครับ ใช้สูตรมาจาก เซิร์ฟหลักที่เคยเล่นนะฮะก็ ค่อนข้างยากเหมือนเดิมนะครับ ก็ค่อยปั้นไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็เก่งเอง <laughs> ก็ยังชะล่าใจอยู่นะครับว่าจะเติมแพ็ค โนวิดหรือเปล่านะครับโนวิดแพ็คนะครับก็คือ แพ็คแรกนะครับแพ็ค39 บาทนะครับที่ได้บาโฟนะ ได้บาโฟเล่นบาโฟนะครับก็ยังคิดอยู่นะครับจะเติมดีไหมเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับค่อยไปเติมก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า สัตว์เลี้ยง A จะออกกี่ตัวนะครับถ้าออกแค่ ตัวเดียวนะครับก็จะเติมนะครับถ้าเกิดว่าออกแค่2ว่าออก2ตัวก็จะไม่เติมนะครับเราลองดูอีกที อันทิวเดี๋ยวผมลงแค่รอบเดียวพอนะครับเดี๋ยวเก็บเอาไว้ตอน ไล่ quest ให้จบก่อนนะโอเคเวล21แล้ว โอเค22เราก็กรอกโค้ดอะไรลดได้นะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนกรอกโค้ดได้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไม่ต้องเสียเวลานั่งดูกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนกรอกโค้ดได้เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้ก็ กรอกโค้ดอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ของหลายอย่างก็ได้ตามที่มีโค้ดไปเนาะ ก็ได้ ใบสุ่มมา14ใบเนี่ยครับสำหรับสุ่มสัตว์แดงเนาะแล้วก็มี สุ่มสัตว์ A นะครับก็28ใบนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สุ่มก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำ quest ไปเรื่อยก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีเวล30เลยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับก็ตอนนี้ช่วง4โมงกำลังจะ4โมง5นาทีเนี่ยฮะเราจะมาดึงการ์ดกัน <laughs> มันดูเขาจะดึงได้ไหมจะดึงเราต้องการการ์ดหมานะฮะหมาน้ำเงินนะฮะเพื่อทำเป็นในสายขีเนาะ ยังไงก็ต้องใช้นะฮะก็ดึงไว้ก่อนดีกว่าเนาะ รอดูครับจะดึงได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็มีเงินอยู่ประมาณ 25,000 เซนีนะครับ มาลองดูครับว่าจะดึงได้ไหม ดึงมือเปล่านะ ดึงมือ โอ้โหไม่ทันปิกกี้โอ้ไม่ทันสักอัน ไม่ทันสักใบเลย โอเคครับก็ยังเป็นทุกเซิร์ฟนะดึงกันเร็วนะฮะซึ่งผมก็ <laughs> ดูบอสดิใครมา มันมาหักไม้ผีตรงนี้วะ <laughs> จะบ้า ว่ะบอสไม่ตีเว้ย <laughs> เข้ากล้องหน่อยเว้ย สิงแม่งเลยนี่ ว่ะก็ไม่รู้ใครมาหักนะครับผมก็ปีนขึ้นมาดู <laughs> บ้าจริง ปีนลงกันฮะ ปีนมาดึงการ์ดเฉยๆนะครับเพื่อไม่ให้มันแหลกเนาะ โอเคนะครับ อ่ะโอเคตอนนี้ก็เวล30แล้วนะครับก็เดี๋ยว นะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเดี๋ยวเรามา กดดูกันดีกว่านะครับว่า จะได้สัตว์เลี้ยงอะไรบ้างนะครับโอเคตอนนี้ก็มีทั้งหมด39ใบนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงคัส A เนาะแล้วก็มีสำหรับ โอกาสที่ได้คัส S นะครับก็มีทั้งหมด16ใบนะครับก็ทำ quest ไปเรื่อยนะครับก็ได้มา16ใบ ก็เดี๋ยวมาลองสุ่มอันนี้ดูก่อน Festival นะครับ1ครั้ง อ๋อไม่ได้นะครับโอเค ก็เดี๋ยวไปกันที่ ไปเลยนะครับปั๊บ ก็4ครั้งไปก่อนนะครับ ขอไม่ข้ามแอนิเมชันแล้วกันสักครั้งในคลิปนะครับ roll ที่15ใช่ไหมครับที่จะออก roll ที่15นะครับหลายคนก็เคยพิมพ์บอกมาตอนนี้ roll ที่5นะครับอีก10 roll ครับเราดูครับไปดูกันครับ ว่าอีก10 roll มันจะออกจริงหรือเปล่า โอ้โหโคตรเกลือเลย มันต้องออก roll นี้ ถ้าเกิดมันจะออกต้องออก roll นี้ จริงๆด้วยนะครับ roll ที่15ออกจริงๆนะครับ มาดูเขาได้ตัวอะไร โอเคผมเลือกเป็นนกฮูกไว้นะครับ เพื่อว่าทำ damage หนึ่งเดียวๆเลยนะครับก็ตัวนี้นะครับ ผมเน้นให้เป็น damage เดียวก่อนนะครับนกฮูกนกฮูกเดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนนกฮูกเป็น ตัวไหนดีเอ่ยที่เป็น single attack อีกไม่มีแล้วนะครับก็จะมีตัว sup ที่เป็นโซฮีนะครับแล้วก็เป็นกรุ๊ปหมดเลย เอาอะไรดีวะ เอาอะไรดีวะ ไม่คิดไม่ออกอะดิเอาตัวอะไรดี อันนี้เป็นแทงใช่ปะ แทงเป็นหมาเป็นแทง เอาโซฮีมาแล้วกันนะครับเพื่อให้มันเพิ่มพลังนะฮะ มาดูนะครับ roll ที่20เอา roll ใหม่เลยนะครับ มันจะเป็น roll ใหม่เนาะกดไปเลยครับช่างมัน โอเคนี่ก็เป็นโลที่10เลยครับโลที่15รอบนี้จะออกโล15หรือเปล่าครับ ไม่ออกเนาะ เผลอๆเกลือไปเลยเนี่ย โหยเสียงไข่ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เอาเพิ่มสักตัวหน่อยเพื่อนโอ้โห ไม่ใช่ทำอะไรแตกแล้วเวนแตกเร็วจังล่ะ โอเคครับรอบแรกครับสำหรับสัตว์เลี้ยงคลาสเอส ผมก็เรียกไว้ที่เป็น ซามูไรกับบาเคอรี่นะครับ ไม่น่าจะได้อะไรนะครับผมว่า เฮ้ยบีบวก2โอ้ ทำให้ตกใจไปได้ โถเอ้ยมีบวก2เข้ามาเมื่อกี้ ผมอยากจะพอจริงๆเลยอยากจะจบคลิปตรงนี้ไปจริงๆเลยนะครับได้คาด A มา2ตัวแล้ว ผมใช้ไป2ตัวนี้นะครับโอ้ยแค่นี้กำลังขึ้นมานะแม่อยากจะจบคลิปตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับอยากจะเอาเก็บไว้สุ่มมันอื่นจริงๆเลย <laughs> มันรู้สึกว่ามันจะไม่ได้แล้วนะครับมันจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่ะไปครับเพื่อคนดู เชิญครับเชิญรับชมรับฟังนะครับ อีก10 โลอ่ะไป โอ้เขาขึ้นบอกหนึ่งนี้ไม่ได้เลยนะครับ โคตรเกลือ นั่นว่าแล้วเชียว ถ้าขึ้นบอกหนึ่งอย่างเมื่อกี้คือเกลือนะครับผมก็พูดสันนิษฐานไปเรื่อยนะ บอกหนึ่ง ไม่บอกเลย เฮ้ยโอ้ทำไมไม่ เจอ ทำไมไม่ขึ้นเป็นแดงมาเลยวะ โอ้โหได้เลื่อนขั้นมา
ใช้งานชิ้นส่วนสัตว์เลี้ยงส่วนเกินเพื่อเลื่อนขั้นสัตว์เลี้ยงดูสิ
บ้าเอ้ยทำให้ กูกำหมัดตลอดเลยเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้กูต้องกำหมัดอยู่ตลอดเวลา
สัตว์เลี้ยงต้องลงสนามก่อนถึงจะติดตามเจ้านายไปต่อสู้ได้นะ
โอ้โหราคาเอมาได้แค่ 2 ตัวเองนะครับ
ข้ามาลงสนามเร็วเข้า
โอเคพลังก็ 12,000 นะครับเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวมาสุ่มนี่กันนะครับ ปุ๊บนะครับก็มีโอกาสได้ตัวนี้มานะครับ ห้อยหลังเนาะ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับก็มีโอกาสนะมีใครว่ามีโอกาสแล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บอันนี้เอาห้อยหลังมาก่อนนะครับเอาไอ้นมมาก่อน มาดูได้อะไรนะครับไป โอ้ขึ้นสีฟ้ามาอย่างนี้แบบหมดลุ้นเลยอ่ะโอ้โหได้แว่นมา แว่นห่วยๆสักอันนึงนะครับ
จากนั้นกดปุ่มอัปเกรด
เดี๋ยวกด
ขั้นได้ก็ได้ตรงจากนี้ก็กดปุ่มอัปเกรดก็สามารถอัปเกรดอุปกรณ์ได้แล้ว
ไม่ต้องบอกเดี๋ยวกดเอง มาดูนะครับว่าเราเวลเท่าได้จะได้พลังเท่าไหร่ครับเวล30หลังจากจบเวล30นี่ผมก็ไม่ทำ
ไปลองดูสิ
quest ได้ story ต่อเลยนะครับก็จะเป็น quest รองนะครับที่ต้องทำต่อไปเรื่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราลองดองไว้นะครับดองไว้ช่วงเวล65ไป70เนาะ โอเคก็ขึ้นมา 19,000นะครับ ขึ้นมา 19,000นะครับพลัง 19,000 กว่าตอนนี้ยังหากิวไม่ได้เลยครับหากิวยากๆเล่นใหม่นะครับ เขาเห็นเรากากไงธรรมดาแหละ เราก็กากจริงๆแหละ <laughs> อยากจะแลกเปลี่ยนปากตรงนี้จริงๆเลยนะครับ เนี่ยไม่ค่อยจะเป็นใจเลย มันให้อะไรมาเมื่อกี้ ให้มาเพื่อ ให้มาเพื่อ ให้มาเพื่ออะไร เพื่ออหย่าง โอ้โห ได้อะไรกันไม่รู้ ปวดตัวปวดตับ อัพไปฮะ อัพดีดีพวกนี้ อัพดีดี จะเกลือตั้งแต่ไอดีหลักจนไอดีรองเลยปะเนี่ย หัวจะปวด อ่ะ โอเค ก็เวล30แล้วนะครับ
สำเร็จ quest สำเร็จ quest ประจำวันที่ไม่ซ้ำกันจะได้รับ Emerald
ผมทำ quest daily ไปเรื่อยก่อนนะครับ
ที่เมื่อสะสมครบแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวก็เจอกันอีกทีตอนเวล40เลยแล้วกันครับ เปลี่ยนคลาสเลยแล้วกันนะครับ รู้สึกหัวร้อนๆนะครับ เปิดได้สัตว์เลี้ยงไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ โอ <laughs> เคครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเวล40เลยครับ <coughs> อ่ะ ตอนนี้ก็เวล40แล้วนะครับ จะเปลี่ยน job แล้ว แต่ว่า ทำ quest นี่ก่อน หาคนลูบหัวก่อน <laughs> กดไปมั่วๆนะฮะ เผื่อเจอใครใจดีนะครับ อยู่จอแล้วก็ลูบหัวให้เราเนาะ <coughs> เสียงยังไม่กลับมาเลย ยังเจ็บคออยู่เลย อ้าว มีคนใจดีแล้ว โอเคครับ ก็3รอบครับ ก็ได้เวลอยู่นะ ทำมาเล่นไปนะครับ ได้เวลได้ job อยู่นะครับ นี่ก็ไปวิ่งไปแจ๊ะบอสเล่นกับเขานะฮะ <laughs> ช่วงทำ quest แล้วก็ช่วงเก็บเวลด้วยนะครับ ก็มีแบบช่วงที่แบบว่าออกไปแจ๊ะบอสกับเขานะครับ โอเค เวล41แล้วนะครับ นี่ก็อีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งที่3นะ ก็คงเล่นเรื่อยๆครับ ตัวเนี้ย คำว่าเรื่อยๆก็คือเล่นเรื่อยๆ <laughs> ไม่รีบนะฮะ พลังเท่าไหร่ช่างมัน มา active เล่นทุกวันก็น่าจะโอเคนะผมว่า เผื่อดวงดีอะไรเงี้ย drop การ์ด drop อะไรมาก็ รวยนะ นี่ยังไม่ได้เติมนะครับ ตอนแรกว่าจะเติมแพ็คไม่ก็คิดอยู่เหมือนกันครับ คิดอยู่เหมือนกันนะ ยังชะล่าใจอยู่ครับ ว่าจะเติมไม่เติมนะครับ ก็น่าจะเติมอะผมว่าบาโฟมัน ผมคิดว่าบาโฟมันนี่นะ ให้คุณเป็น ใหญ่สลับคุณเป็นสิทธิ์อ๋อ เอาจริงผมว่าบาโฟมันช่วยได้เยอะอะบาโฟจูเนียร์มันช่วยได้เยอะนี่ครับ ก็ผมว่ามันก็น่าเติมอ่ะพูดกันง่ายๆคือน่าเติมครับ ก็ไม่น่าเกลียดนะบาโฟจูเนียร์ ผมไปตี เดวลิงกัน
ว่างๆก็เดินเล่นใน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกตีกันนะครับ ไปตีดิวลิงกัน เราขอไปแจ๊ะแค่ทีสองทีก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องตีให้มันตาย ตีให้ตัวเองตายเลยก็ได้ครับอ่ะแจ๊ะ โอเคพอแล้วครับ เดี๋ยวไปแจ๊ะเยอะเดี๋ยวตัวเองตายนะครับก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับคอสตูมยังไม่ได้ซื้อนะ ก็มีของใส่แค่นี้ครับใช้ผมเล่นเป็นดาบสองมือไปเลยนะยาวไปเลยใครจะว่าไงช่างนะฮะเล่นตามใจตัวเองเนี่ย <laughs> ก็มีเพชรอยู่ 2,600 นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ มันก็จะรีมันก็จะมีของแจกจ่ายให้เนาะ ก็ตอนนี้วันนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับยังไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นนะก็ยังค่อยๆทำไปเรื่อยก็เดี๋ยวจบจากบอสผมเดี๋ยวผมก็ไปเปลี่ยนไนท์นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเผื่อคลิปมันจะยาวไปนะครับอาจจะจากกันตั้งแต่ตอนนี้นะครับอาจจะจากกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนไนท์อะไรเสร็จนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีก็คลิปหน้าเลยนะครับก็จะอัปเดตทุกวันนะครับสำหรับตัวละครนี้ ก็อย่าลืมฝากติดตามไนคิสักตัวนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับก็ มาติดตามไนคิสายที่ผมเล่นเลยแล้วกันนะครับผมพูดว่าสายที่ผมเล่นหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะโชคดีเหมือน ID Assassin หรือเปล่านะครับที่เปิดได้ ซามูไรนะครับไม่รู้รอบนี้จะโชคดีเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะครับ เราค่อยมาดูกันนะฮะอ่ะโอเคเข้าไปลุ้นกัน โอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง MHUb ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกู sad แต่กูไม่ได้ sad แต่ก็เพราะเพลงแรปแต่กูมีพลังแต่ไม่มีกระตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปแสดงแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นไทยกันแทสเต็มไม่ให้เคสแตก